งามมากครับทุเรียน ดูนี้สดชื่น ต้นนี้ก็แตกยอดแล้วครับ แตกยอดดีมาก ต้นนี้มันไม่เคยสวยเลย ต้นนี้ไม่เคยสวยเลยแต่ปลูกมาไม่เคยสวยเลยแต่มันก็ดูดี โอ้โหต้นนี้ ต้นนี้ตอนหน้าแล้งอ่ะมันแห้งมากเลยนะต้นเนี้ย ตอนหน้าแล้งอ่ะมันแห้งแล้วมันก็ไม่ค่อยโตแล้วมัน มันไม่ค่อยอย่างนี้เลยตอนนี้สวย อันไหนที่เรานี่ไม่ได้เราก็จำเป็นต้องถอน เพราะว่ามันแน่น โอเคครับ ดู ตอนนี้ได้ ดูดิสวยจังนะ ต้นเรามัน โตไม่เท่ากัน แต่มันก็สวยของมันเนี่ย อืม ต้นใหญ่ๆ พวกนี้มันโตไม่เท่ากันเมื่อก่อนจะตายแล้วเนี่ย แต่มันก็ยังรอดมา นี่ดูต้นนี้ซะ ดูต้นนี้ก่อน เมื่อก่อนแคะแกรนเลยเนี่ย ใส่ปุ๋ยถูกแน่เลยมันชอบปุ๋ยนี่เลย ถ้าดูต้นใหญ่ทางนู้นดิ พอแต่งกิ่ง แล้วมันก็สูงเห็นไหมสวยเลย แต่งกิ่งแล้วก็สูง ต้นนี้ดิโอ้ แตกพุ่มมากเลยครับ สวยงาม โอ้ตา ใบเขียวเราไม่เคยใบเขียวขนาดนี้เลยอะ ดูต้นใหญ่ดูตัด ต้นใหญ่นะ สวยงามมากเลย โอ้ดูสองต้นนี้ ดูสองต้นนี้ก่อน ดูต้นนี้ก่อน เป็นพุ่มเลยอ่ะ โอ้โหตรงนี้สวยมากเลยตัดดูดิ ดูดู แต่ละต้นไหมโอ้ พ่อพ่อไอ้ค่ายอ่ะพ่อเอายาฆ่าหญ้าฉีดใต้โคนมันด้วยมันก็เลยสวยมันก็เลยแบบ ไม่มี วัชพืชช่วยแย่งอาหารมันมันก็เลยสวย นู่นทางนู้น โอ้ เดี๋ยวต้อง ตัดหญ้าเสร็จจะจ้างคนมาฆ่าหญ้าอีกรอบนึง โอ้ดูต้นนี้ตันโอ้
อืม
เหมือนจะออกลูกปีหน้าเลยนะ ใช่ไหม
ใช่
เอ้ย เนี่ยเมื่อก่อนแต่พอตัด พอตัดกิ่งมันออกข้างล่างมันออกทีนี้ ทำให้มันโล่งๆอ่ะทีนี้มันดูมันมันข้างบนมันแตกยอดดีนะ มันใส่ปุ๋ยถูกด้วยแหละ แล้วก็พ่นฮอร์โมนด้วย ดูต้นหูย ดูมันแตกยอดดิซูมดูยอดดิ ซูมดูยอดมันก็แตกยอดสวยอยู่นะกลัวแต่แมลงจะลงแหละ ใช่ไหม
อืม
แมลงลงเลยแย่เลย เนี่ยมันเมื่อก่อนมันขี้เหร่อย่างนี้แหละพ่อก็ตัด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 ข้างล่างออก แล้วสักพักมันก็จะแตก อืม โหดูยอดนั้น ตัวนั้นยอดอย่างสูงอะ เออ ดีมากเลยว่ะ เนี่ยต้นเนี้ยมันแก้ไขไม่ได้มันยังเหลืองอยู่เนี่ยกำลังแก้ไขอยู่
อุ๊ยลมแรง
อืมดูต้นพวกนี้เนี่ยเขียวสวย ต้นนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ต้องแก้ไขอีกเยอะ ใช้ยา ต้นนี้ก็สวยต้นนี้ใหญ่ใหญ่แต่ไม่ไม่สูงไม่รู้เป็นไรตั้งแต่ปลูกแล้ว โคนใหญ่มากนะ แต่มันไม่สูงมันได้แค่นี้ อืม แต่มันไม่สูง ต้นนี้ยอดหักอะยอดสวยเกินตัดดูดิ
อืม
มันออกยอดสูงแล้วมัน ลมมันแรงหักเลยอ่ะ เนี่ยพอมาดูแต่ต้นนี้แหละเพราะเมื่อก่อนมันเหลืองเลยมันเหลืองเหมือนต้นนั่นแหละ เหมือนต้นนู้น เหลืองแล้วเหมือนจะไม่โตเลยเพราะอะไรแก้ไขใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้มัน แต่มันเขียวแล้วแหละแต่ว่ามันมันสวยเกินยอดมัน สูงปุ๊บ น่าจะโดนแมลงเจาะมันนิดหนึ่งมันก็เลยไม่มีความแข็งแรง หักเลย เนี่ยพวกนี้พอแก้ไขหมดแล้วเนี่ยตัดกิ่งออกเนี่ยรอยตัดยังอยู่เลย อืมรอแต่งกิ่งข้างในเพราะตัดกิ่งที่มันอยู่ข้างในตัด เนี่ยมันแตกยอดเลยตัดทุกยอดนี้โอ้ย ไม่ค่อยเจอหรอกแตกยอดแบบเนี้ย
เมื่อกี้กล้องไม่โฟกัส
เออ ยังไม่เคยแตกยอดอย่างนี้หรอก เนี่ยต้นนี้มันจะเหมือนต้นนี้ ต้นนี้ก็แตกยอดแล้ว สองต้นนี้เหมือนกัน อืมสองต้นนี้จะเหมือนกันเลย พอทำมาพอทำใหม่โอ้ มาดูต้นนี้ครับ สุดยอด ต้นนี้ ดูแลอย่างดีครับ เพราะมันใกล้บ้านเดินมานิดเดียวก็ ดูแลมันตลอดดูมันเขียวได้ถ่ายดูใบได้ใบเงาเลย อืมใบเงาเลย อ่า ดูต้นนี้ด้วย โอ้โหอลังการ ตอนแรกเราปลูกเราไม่ค่อยดูแลมันนะ พอตอนนี้ไม่จำเป็นต้องดูแลเยอะให้แต่น้ำให้แต่ยาให้แต่ปุ๋ยสวยเลย โอ้ดูยอดตัวนี้ตัด ยอดตัวนี้ เนี่ยตัวนี้มันจะเป็นเหมือนตัวนั้นแหละ ยอดแตกสวยไหม กลัวแต่แมลงจะลงอ่ะ บอกอย่างนี้แมลงลง ดูตัวนี้ โห สุดยอด ตัวนี้น่ะ มันจะเป็นเหลืองใบเล็กอย่างนี้แหละ แล้วมาพักหลังมันเขียวแล้วแต่ว่าเมื่อกี้น่าจะโดนโรคอะไรอีกสักรอบหนึ่งใบร่วงหมดเลยเห็นไหมมาดูใบ ใบร่วงแล้วมันออกใบใหม่ แต่ก็ยังสวยอยู่ เดี๋ยวค่อยแก้ไข มามาดูต้นนี้ก่อน ต้นนี้ดูแลเรื่อยๆ เปลี่ยนแปลงเยอะอยู่ สูง ประมาณศอกกว่าแล้ว สูงศอกกว่าแล้วครับ ต้นนี้ตายเลยนะตัด ต้นนี้ตายแล้ว
ตอนนี้
ใช่ ตายแล้วที่จริงอ่ะ ก็เลยตัดตัดตัดออกก็เลยเอาปุ๋ยตัวใหม่มาใส่แล้วก็ฉีดฮอร์โมน ออกใบออกยอดคืนเฉย เออตัวนี้โอเคแล้ว ตัวนี้สวยมาตลอดอยู่แล้วตัวนี้ สวยตลอดเลย สวยงาม มา โอ้ยตัวนี้ทำไมร่วงบ่อยจัง เนี่ยดูใบอะสังเกตดูใบมัน มันร่วงบ่อย อืม ทุเรียนเราก็ประมาณนี้ ทุเรียนสวยๆแล้ว ทุเรียนเรา โอเค โอเค มาดูต้นนี้ครับ ต้นนี้ไอ้ไอ้ไอ้หญ้าตัวเนี้ยมันเยอะเพราะเลยฉีดยาฆ่าหญ้านะ พอฉีดเสร็จรู้สึกมันดีเลยอ่ะ แปลว่า ทุเรียนกับ กับไอ้หญ้าเนี่ยมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ มันแย่งอาหารกัน มันต้องฆ่าหญ้า รู้แล้วแหละตอนนี้ต้องฆ่าหญ้ามัน ฆ่าหญ้าบริเวณทุเรียน ดูมันแตกยอดดีมากเลย เออ เนี่ยหญ้าเยอะมาก่อนนะดูดูไอ้รอยหญ้าเก่าเลยที่โดนฆ่าไป เป็นปุ๋ยเลยอะ เนี่ยฆ่าหญ้าเสร็จ ได้ผลเลย ดูต้นนี้ก่อน มีแต่รอยฆ่าหญ้าเลยนะ รอยฆ่าหญ้าเลย พอฆ่าเสร็จ ทุเรียนสวยเลยตามมาดูตรงนี้ก่อน ทุเรียนเราส่วนมากจะเป็นใบอย่างนี้ใบหยิกใบงอน ก็ไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุอะไรนะ มันหลุดไปเองเลย ใบหยิกใบงอ อืมมันเป็นแบบนี้ ต้องรีบแก้ไข แต่ไม่เป็นไร เราสร้างใหม่ได้ใบ แต่ต้นมันอะสวย ดูต้นมันก่อนสวย อืมสวยมากต้นมัน ดูนี่ยอดมันแตก ยอดแตก นู่น โอ้โห สวยตัด สวยเขียว ต้นมันไม่เท่ากันก็ช่างแต่ขอให้มันเหลือเนาะ ไอ้ต้นไหนมันตายเราค่อยเอา เงาะมาใส่ บรรยากาศครับ บรรยากาศยามเย็นครับ สวยสวย อื สวยมาก หนึ่งปี ถ้าที่อื่นนะสามปีเขา ขนาดนี้กันหมดแล้วสามปี แต่เราสามปีได้แค่นี้ก็พอละ ค่อยๆไป โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับ